มากเลยฮะ เออ ถ้ารอบนี้เรา bet ห้าร้อยก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เปล่านะ เฮ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ตอนนี้เราอยู่กับ JOKERXOTH กับ Dragon of the easten sea ชื่อยาวมากเลยฮะ ก็ฉลองโลโก้ใหม่นะฮะ กับฉลองโลโก้เฮียนนท์ใหม่นะครับ ก็เอ่อมาดูกันนี้เลยครับ อันนี้คืออะไรวะ อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ คือถ้ากดเนี่ยมันจะเหมือนแบบแพงขึ้นอะ double คูณสองอะไรอย่างงี้นะ ก็อ่าเหมือนเดิมครับ มี scatter อ๋อ โบนัส free spin ฮะ อ่าตะกี้ผมดูละ ก็อ่ะก็แจ็คพอตอะไรก็ว่าไปมีทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ ทางนะฮะในการเล่นนะครับ ก็เราจะมาดูยอด bet ก่อนครับ โอ้ ร้อยห้าสิบเลยเหรอ สูงสุดคือเท่าไหร่อ่ะ สูงสุด โอ้ห้าร้อยเลยนะฮะ เราจะเล่นแค่หนึ่งร้อยบาทพอนะฮะ มันแพงเกินไปนะอ่ะ auto สิบครั้งครับ ไป เช่นเคยครับ ยอดเงินทางซ้ายคือยอดเงินก่อนเล่นและยอดเงินทางขวาคือยอดปัจจุบันนะครับ อ่ะ อ่ะไหนๆครับ ก็ฉลองโลโก้ใหม่นะฮะ เรียกได้ว่าผมอ่ากิจกรรมที่เราเคยแจกนะฮะ คนละ ห้าสิบ สามสิบ คนนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนนะฮะ เป็นแจกคนละ หนึ่งร้อย บาท สิบห้า คน อ้าว มาเท่าไหร่มา สองร้อย มาครับ อ่ะผมขอแจกเป็นเอ่อหนึ่งร้อย บาท สิบห้า คนนะฮะ จากการสุ่มนะฮะ เพราะว่าแจก ห้าสิบ บาทเนี่ยอาจจะถอนกันไม่ได้นะครับ งั้นผมแจก หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็ทำคลิปง่ายๆเอ้ย มาปะวะ มาปะเนี่ย โอ้โห ไม่มาฮะ โอ้โหกำลังจะพูดแล้วก็มาฮะ ก็ อาจแจก หนึ่งร้อย บาทนะ เพื่อที่ถอนกันไม่ได้นะในช่วงนี้นะ ช่วงโควิดนะฮะ ก็คิดซะว่าช่วยๆกันนะครับ ก็ขอแค่แชร์คลิปนี้ออกไปนะฮะ แชร์คลิปนี้ออกไปเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ เอ่อ คอมเมนต์ใต้ภาพเลยนะครับ เอ้ย เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คอมเมนต์ใต้ภาพเลยครับ แล้วก็ เอ่อ แคปมานะฮะที่แชร์นะครับ แล้วก็ อ่า พิมพ์เลขบัญชีนะฮะ แล้วก็ธนาคาร แล้วก็ชื่อไว้นะครับ ไม่เอา True Wallet นะ เอาธนาคาร เอ้ย เอาบัญชีธนาคารนะครับ เออ โอ้ย สองร้อยสี่สิบ ครับ อ่า มาครับ ที่ตัดสินใจมาเล่น JOKER นะ เพราะว่าเหมือนจะมีเกมใหม่มานะ ผมก็เลยมาลองเล่นดูนะ เอ้ย มาปะเนี่ย มา ไม่มานะ โอ้โห ช่วงโควิดใครเป็นไงบ้างครับ เอ่อ คอมเมนต์กันจะบอกได้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็ดูเพื่อความสนุกนะฮะ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะไปต่อทุนก็ได้ครับ อะไรอย่างงี้ครับ แต่ว่าเงินที่เล่นกิจกรรมก็ใครไม่มีก็คิดซะว่าต่อชีวิตแล้วกันนะครับ โอ้ย ห้าร้อยหกสิบ ครับ โอ้ มาว่ะ มาว่ะ อ่า อยากจะเล่นให้ได้กำไรสัก ห้าพัน เหมือนเดิมครับ สำหรับเกมนี้ฮะ ดูจากทรงแล้วเหมือนจะแตกยากเหมือนกันนะ <laughs> เออ มา เฮ้ย ยังไง โอ้โห สามร้อยหกสิบครับสุดยอด มายังพอมีหวังนะตอนนี้เราเข้าเนื้อไปหนึ่งพันเอ้ยเท่าไหร่ หนึ่งพันครับโอ้โห มา หนึ่งพัน เฉยเลยอ้าวมาดูสิตอนนี้เท่ากับเข้าเนื้อไปแค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเองนะฮะอ้าวมา ผมอยากจะลุ้นเข้า scatter จริงๆนะอยากรู้ว่ามันจะมีเอ้ยมันจะเป็นรูปแบบไหนนะฮะอ่ะ มา มาดูกัน จะเข้าหรือเปล่าดีกว่า <laughs> เออ ไอเกมนี้ bet สูงสุดห้าร้อยเลยนะซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันโอ้โหสามร้อยยี่สิบครับ อ่ะ ไอมัน bet สูงสุดห้าร้อยไปเลยนะครับสนใจเหมือนกันนะว่าจะทำคลิป เอ่อ <laughs> bet สูงอีกรอบไหมครับเพราะรอบก่อนเนี่ยเจ๊งมากเลยฮะเออถ้ารอบนี้เรา bet ห้าร้อยก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เปล่านะเฮ้ย เฮ้ยไม่มาครับโอ้โห เออผมแนะนำนะฮะว่าใครที่เล่นเอ้ยมาว่าหนึ่งพัน เออโหกำไรอยู่ๆก็กำไรผมแนะนำว่าคนที่เล่นสล็อตนะครับว่าเออให้ถ้าเล่นแล้วได้เนี่ยให้ถอนก้อนหนึ่งออกมาใช้นะถอนประมาณสักเศษสามส่วนสี่นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งก้อนเนี่ยก็เก็บไว้ต่อทุนนะครับเนี่ยหนึ่งพันมาอีกแล้วครับเฮ้ยแต่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแป๊บๆนี่คือกำไรจะกำไรพันกว่าแล้วอ่ะเออจากที่เราเสียเข้าไปพันหนึ่งตอนนี้คือกำไรพันกว่าแล้วนะอ่ะ รอลุ้นว่าเราจะเข้าเอ่อ bonus feature ไหมนะฮะ โอ้โหรอลุ้นเหมือนกันนะ เออ จริงๆผมว่าพื้นหลังเขาน่าจะทำขยงขยับอะไรหน่อยนะดูมันจืดๆไปมันขยับแค่ไอตัวหมุนสล็อตนี่เองนะฮะเออก็เลยแบบอาจจะเล่นแล้วไม่ จะไม่ลื่นหูลื่นตาเท่าไหร่ <laughs> เหมือนแล้วเหมือนเราจะกลับมาเท่าเดิมแล้วนะฮะ จากที่ได้กำไรไปพันหนึ่งแล้วกำไรกลับมาเท่าเดิมแล้วนะฮะก็ โอ้โหถ้าไม่ได้ก็คือไม่ไม่เอา โอ้โหมันจะไม่ได้ได้อย่างไรเล่ามาแล้วครับ scatter ครับเออ ผมขอบอกแล้วว่าผมจะเลือกอันที่น้อยที่สุดนะฮะเพราะว่าผมไปศึกษามาแล้วนะว่าเลือกน้อยเนี่ยมันจะได้พวกคูณเยอะนะฮะมันจะไม่เหมือนกับเลือกเยอะแล้วก็ได้คูณน้อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคูณห้าไป มาครับแปดครั้งครับรอลุ้นว่าจะมีคูณห้าไหมครับอ่ะ เฮ้ย อ่ะคูณสองเฮ้ย ร้อยยี่สิบเปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเค มา อันนี้คูณเท่าไหร่คูณห้าไปคูณห้าโอ้ยสี่ร้อยยี่สิบครับกำลังมากำลังมา ดูสิ เฮ้ยทองโอ้โห ยี่สิบบาท <laughs> เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไข่มุกไข่มุกไข่มุกอะยี่สิบบาทเองเหรอไข่มุกไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ โอ้ มาครับอ่าไข่มุกสองอันสองแถวคูณสองฮะเฮ้ย คูณห้าโอ้โห mega win ครับหกพันครับ บ้าโอ้ยบ้าไปแล้ว โอ้โห ชุดใหญ่อยู่ๆก็มาชุดใหญ่เลยนะฮะเออดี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  เหลืออีกสองครั้งฮะมันจะมาอีกสักครั้งไหมฮะ อันนี้คูณห้าอู้ big win ครับหนึ่งพันสามร้อยครับโอ้ย โอเคครับ เราแตกใหญ่แล้วก็มาแตกเล็กก็โอเคฮะอ่ะมีก่อนทิ้งทวนไหมทิ้งทวนสองร้อยครับโอ้โห โอ้ แปดพันสองร้อยแปดสิบ ครับเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะเกมนี้ เออตอนแรกเหมือนจะดูยากนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเออโอ้ยก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ฮะก็ใครสนใจนะฮะอ่าก็ JOKERXOTH ครับแล้วก็กิจกรรมนะฮะกิจกรรมของเฮียนนท์นะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook เลยนะครับก็ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดกิจกรรมดีๆนะครับสิบห้าคนหนึ่งร้อยบาทสุ่มเท่านั้นนะฮะสุ่มเท่านั้นขอย้ำว่าสุ่มนะฮะก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นแล้วก็พักรักษาตัวนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ